พ่อ อย่าอย่าหลุดนะ
สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมน้าชาติเช่นเคยนะครับ มีนานาหลายท่านสอบถามผมเข้ามานะครับว่า ระหว่างเม็ดโฟมกับมันหมู แบบไหนปลาจะกินดีกว่ากัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็จะตกด้วยตะกร้อนะครับสองแบบ แบบซ้ายมือนี้เกี่ยวด้วยมันหมูนะครับเนี่ยนะครับมันหมู ส่วนขวามือเกี่ยวด้วยเม็ดโฟม เดี๋ยวมาดูกันว่า เหยื่อที่เกี่ยวด้วยเม็ดโฟมกับมันหมูแบบไหนจะเข้าดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นตามชมด้วยกันครับผม ไอ้คันนี้เป็น มันหมูนะครับซ้ายมือ ส่วนคันนี้เป็นเม็ดโฟมนะครับ เอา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  เม็ดโฟมยังไม่ได้ลงน้ำเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ตีลงไปคันเดียวนะครับเม็ดโฟมยังไม่ได้ลงน้ำเลย มันหมูทำงานก่อนแล้วครับ โอเคครับ โอ้เอาเร็วจัดมากเลยนะครับตีลงไปกินเลยโอเคครับผม เดี๋ยวคราวนี้ตีเม็ดโฟมก่อนมันหมูนะครับเมื่อกี้มันหมูเอาเปรียบ เม็ดโฟมยังไม่ได้ลงน้ำเลยนะครับมันหมูจัดการก่อนแล้ว คราวนี้ขอเป็นเม็ดโฟมลงก่อนบ้างนะครับ ตอนนี้เม็ดโฟมลงไปแล้วนะครับ คราวนี้จะเป็นมันหมูลงบ้างนะครับ อ้าวมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ อุ้ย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  ครับ
สวัสดีครับเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไข่โอ้ย
มามาครับมา แต้มสองมาแล้วครับ
นี่แต้มสองใช่ไหมเนี่ย
ครับ
น่าจะกาไหมนะ
กากาครับ อุ้ย
แล้วพ่อไปไปใหญ่แล้ว พ่อ อย่าอย่าหลุดนะ พ่อ หยิบไปได้ ไอ้ ได้ยัง
ยังไม่อยู่ โอ้ใสสวยเลย
ไหน
แต้มสองมาต่อๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จมันหมูกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้มันหมูออกนำสองแต้มแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้มันหมูออกนำสองแต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตีใหม่ ตีให้พร้อมๆกันนะครับ แล้วก็มาลุ้นด้วยกันต่อว่าระหว่างมันหมูกับ เม็ดโฟมอันไหนจะเข้าวินนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆครับ เดี๋ยวให้เม็ดโฟมลงก่อนนะครับ เพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบกันครับ เพราะมันหมูออกนำไปแล้ว ตามด้วยมันหมูนะครับ ลงแค่สองคันนะครับ จะได้เห็นผลจะๆว่าไหนกินเดียวกัน เริ่มมีอาการทั้งสองคันนะครับ ทั้งเม็ดโฟมทั้งมันหมูเลยครับ เม็ดโฟม ตีตื้นมาสองแต้มแล้วนะครับ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันก็เป็นเม็ดโฟมเหมือนกัน ตอนนี้เสมอกันแล้วนะครับ มันหมูสองเม็ดโฟมสองครับ แต้มที่ห้าตัวนี้กินมันหมูนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ หางแดงครับ แบบนี้ ติดเยอะมากแต่ไม่เอานะครับปล่อยเราจะเน้นเฉพาะของดำนะครับ แบบนี้เราไม่เอาครับ มีเซียนแม็กมาแจมด้วยหนึ่งคันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ หาที่ลงไม่ได้ว่างั้น โอเคเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกัน อันนี้ดูช่องนะครับว่าเอาช่องไหนครับ ชวบโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ หน่อยแม็กแม็กแม็ก เอาครับเอาครับอยู่ไหมครับ ใจเย็นนะ
แซ่บ
ง้างไปนะครับเมื่อกี้ ก็ หลุด <laughs> แต่อันนี้เข้าเม็ดโฟมนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตัวนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ง้างนะครับดูครับ กดถ่ายไม่ทันบ้างนะครับเนื้อ เบ็ดเบอร์สองของร้อยลี้นะครับอันนี้ เห็นโฆษณาใน Facebook นะครับว่า ดวงเบ็ดคาตานะร้อยลี้ แต่ก็คงไม่เหมาะกับตกปลาพวกประเภทปลากานะครับน่าจะเหมาะกับพวกปลานิล งานปลากาถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ อันนี้เบอร์สองไม่รอด ของคาตานะร้อยลี้นะครับ ง้าง ส่วนอันนี้ ศูนย์จุดแปด ของคาตานะร้อยลี้เหมือนกันครับไม่รอดครับง้าง ส่วนอันนี้เบ็ดโชกุน เบอร์หกนะครับ ง้าง <laughs> โอ้ กดง้างไปหลายแต้มเลยนะครับ ก็มีทั้ง มันหมูแล้วก็ เม็ดโฟมนะครับเข้าพอๆกัน ถือว่าไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเม็ดโฟมก็เข้าดี มันหมูก็เข้าดีมันอยู่ที่ว่า ไอ จุดที่ตกมากกว่าถ้าที่ผมสังเกตนะครับ จุดที่ตกที่ ตรงไหนตีเข้าร่องมากกว่าก็จะมีโอกาสได้ตัวมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยโอกาสที่จะกดจะดึงมากกว่า เดี๋ยวมาดูกันอีกสักช็อตสองช็อตนะครับโอเคครับ แม็กแม็กเอาให้อยู่นะใจเย็น อยู่ไหม
แม็กเอาแม็กสู้สู้แม็กสู้สู้
ฮะ หลุดแล้วเหรอ
โอ้ยอ่ะ
มันหลุดก่อน วัดไม่ทัน
หลุดอีกแล้ว ง้าง
ง้างเหรอ
อืม
อ้าว
ง้างแล้วนะครับง้างหกทีแล้วครับโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยง้างเป็นว่าเล่นเลยครับ โอเคครับ หมายที่มาตกวันนี้นะครับก็จะเป็นก่อนถึงฝายนางเลงนะครับตรงจุดนี้ มีปลากาเข้าค่อนข้างทีนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดครั้งนะครับได้มาห้าแต้ม สาเหตุเกิดจากการง้างของเบ็ดนะครับ มีใครแนะนำดวงเบ็ดดีๆให้หน่อยได้ไหมครับว่าจะใช้ยี่ห้อไหนดี แต่ก่อนเคยใช้กามาซองสีส้มผมก็ว่าใช้ดี แต่ตอนนี้ไม่มีขายนะครับ ไม่รู้จะไปใช้ยี่ห้อไหนดี ก็เสียดายโอกาสนะครับปลาเข้าแต่เอาตัวไม่ได้ นาน่าพอจะดูไหมครับว่าทำไมจุดนี้ถึงมีปลาเข้าครับ สภาพหมายก็ประมาณนี้นะครับ ลงเบ็ดก็ได้ไม่กี่คันเอง อ่า ใครพอรู้ว่าปลาเข้าเพราะอะไรช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับ สภาพหมายที่ตกวันนี้นะครับ เข้าถือว่าจัดนะครับ แต่เอาไม่ได้ <laughs> ดูสภาพหมาย จากการทดสอบวันนี้นะครับ ระหว่างเม็ดโฟมกับมันหมู ก็ปรากฏว่าแทบไม่แตกต่างนะครับ ทั้งเม็ดโฟมและมันหมูปลาก็เข้าดีไม่แตกต่างกัน เนื่องจากเม็ดโฟมที่ผมใช้เนี่ย ผมจะหมักใส่หัวเชื้อนมเนยครีมนะครับ เม็ดโฟมก็จะมีกลิ่นหอม ส่วนมันหมู ถ้าใครสนใจสูตร เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนึง โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็เห็นทีจะจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปดูผลงาน ก่อนจบคลิปกันครับ ปลาเล็กปลาน้อยผมก็ไม่ได้เอานะครับ ปล่อยหมด เอาแต่ปลากา โอเคครับ ก็พอได้ลาบครับปลากา ดำๆนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยก็ไม่ได้เอานะครับ ปล่อย โอเคครับผม เดี๋ยวมาชมกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะพาไปทางไหนต่อ